อดเว้ากันเลย
อยู่บ้านมันติดไหมหลาน
เอออันนั้นที่บ้านสร้างมันนี่เฮามาอยู่ทงอยู่นะ
แม่น
เอออันว่าสิมาส่งเขาพระเยซูติจังได
จ้า
นั่งกินเขาวกับซุปบักเขียอยู่
เอ้
เออ
บ่ขึ้นแม่นตาเสียนออกมา
ว่า เด้
หรือว่าโดนจังเมีย
อืมบาดนี้ก็เลยว่ามื้อนี้อากาศดีๆซั่น
เด้
เออว่าสิมาเอาเจ้ว่าว่าสิมาเอาเจ้ว่า
จ้า
ไปเป็นดาราช่องของจำลองชาแนลแหม
เด้
เคยได้ยินบ่
โอ้ขายขายอันนั้นน่ะขายยาน่ะ
เออเล่าก็เป็นนายห่างขายยา
เด้
เออบาดที่นี่เล่าก็เลยว่าอย่างให้หมอลำเสาวภาสมาสัมภาษณ์เอาเจหว่างไปเป็นดาราให้แน่ว่าสั่นเล่าสนใจดารารุ่นนี้
จ้า
เออเจ้ากับหน้าตาก็ดี
จ้า
แต่งตัวก็สวยๆงดงาม
เออ
ขี่จักรยานมาติ
จ้า
โอ้เออเดี๋ยวดังแล้วเลยขี่หรอกรถ
มีแต่ขี่แต่จักรยานเพราะว่าท่านได้รวยน้ำเพิ่น
เออเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็ดัง
จ้า
ให้มันดังรถอะดังได้ขี่แท้ละ
จ้า จ้า
รถยนต์เออบัด
เอาเออลูกเนาะมากินข้าวได้ปะอัน มากินขี้ <laughs> เออลูกว่าสิเอิ้นกินข้าวแล้วมากินขี้ <laughs> กินรถเจ้าบ่นะมันว่า
เออว่าได้บักจวนมากินขี่มากินเตะ
เออ ไปนั่งเล่นน้ำกันหลายๆคนนะ
เออ
ไอ้ว่ามากินข้าวว่าสิวาจั่งสิล่ะ
เออ
บากจอนมาไปกินขี้ <laughs> บาดนี้มาหน้าอีกบัดนี้ขนเข่าขนหยังสิเมียบ้านแล้วเลยว่า อันคุณคุณถากูแน่กูอันเอาเขาให้พ่อเขาบักสวยกัน <laughs> เอาสิว่าเอาเขาไว้ให้อันพ่อยายสวยกินนะ
เออ
เอาเขาไว้พ่อเขาบักสวยกันเอาพ่อเขาเป็นหนาจังใดบ่เคยเห็นจังเที่ย <laughs> ว้าอะไรสิตายวะ
มีหยังก่อมือหนึ่งคือได้ยินข่าวว่าอั่นเขาสิเอาบุญว่าไปซื้อข้าวปุ้นเขาว่าติ
หยัง
เออเว้าให้ฟังกันน่ะ อันนี้สนใจอยู่นี่เรื่องเนี่ย
เออ อันเขายืนเหี่ยว
อืม
เขา อัน
เจ้าของข้าวปุ้นน่ะนะ
เออได้ว่าอัน <laughs> ก้อยเจ้ากิโลเท่าไหร่ <laughs> อะไรวะสากสายอยู่
บ่เบิ่งหมองเงินเลยเนาะเจ้าเนาะเบิ่งแต่กล้วยเขาเนาะก็เลยได้ว่ากล้วยเจ้ากิโลเท่าใดเนาะ
เออ มันเป็นคนอันเว้าตา อันไม่เงี้ยนั่นแล้ววะไปขอเขาบ่นะ
อืม
ขอหำ
อืม
เดี๋ยวเห็นหำก่อนไปขอหำเจ้าเด้เขาไปเงี้ยน่ะนั่งบ่เอาหำ <laughs> ว้าอะไรสิตายตะกี้แม่พาไปขอเขาเนาะ
อืม
มันน้ำท่วมไหม
เออเอาเว้าไป
ว่าเอิดบ่อยากได้อัน ไปอันทางบ้านพุ่นคือกัน
เออ
อันขอเขาไปกินแรงแน่อันยามเช้าแหม
เออยามมื้อเช้าแท้ๆ
เออยามเช้าสิเอ้าบ่กินสิง่ายบ่นะกินแรงพุ่นติบ่นะ <laughs> แต่เจ้าก็หัวขวนคือกันล่ะวะ
เออ
มีแต่อั่น
อาจจะมีเรื่องอิหยังขำขำเจ้าก็เว้าให้ข้อยฟังแหน่ข้อยก็อยากฟังอยู่เดะอืม
เออ เออ พ่อใหญ่หวดพาอันเฒ่าวิเนาะว่าเฮามาตำแต่ลางพ่อใหญ่หวดนี่เถาะพะนะมันจังอั่นแปลนดีพะนะ
อืม
เฮากวาดเอาก็ได้เนาะหวดเนาะ <laughs> ว่าสิว่าเฮาว่าสิกวาดเอาก็ได้เนาะ
เออ
วิเนาะว่าสิว่าจั่งซี้นะ
เออว่าสิว่ากวดเอาก็ได้เนาะบีเนาะ
เออวิ
เลยเหลียวเห็นพญาหวด
เออเฮากวาดเอาก็ได้ดอกหวด
เหลียวเห็นไงว่าเหลียวเห็นไผนี่
เออ เออเซยใส่เลยวะ
เว้าไปเลยแม่นบ่ อืม
เซยใส่เลยบาดนี้ปีนั้นเนาะ
เออ
ตาบ่ดีที่ตาเขาก็เลย
เออ ตาบ่ดีสร้างมันต่อตาสวยอยู่
อันบัด บัดนี้เลยวะแม่ใหญ่จอมเนาะไปนำกัน
อืม
เขาเพิ่นที่แรกก็แม่ใหญ่ย่างดีล่ะ เอาไปเอามาจอมจอมเขามึงงามส่ำนี้มึงดีใจบ่ แม่ ที่แรกก็แม่ใหญ่ย่างดีพุ่นแหละ
เออบาดบาดนี้
เออบัดนี้เอาไปเอามา อันจอมจอมเขามึงงามส่ำนี้มึงดีใจบ่
เออ
ว่าโอ้มึงพากันหัวขวนกันวะ
เออ
บ่เออแต่แนวเว้าวะมื้อใดก็พากันเว้าแล้วหัว
เออ ยังว่าสนใจดารานี่ล่ะสนใจเจ้หว่างนี่ล่ะก็เลย
ขวนกันเลยตาย
ก็เลยอยากมาหาซั้นเดะมื้อนี้
อืม เออ
อยากมาหาล่ะบัด
คือบ่หาแม่ใหญ่ดวงนำมันน่ะ
อันต้องเอาเจ้าซะก่อนเพราะว่าเจ้านี่มันเป็นสังมันเป็นมันเป็นคนต้องการนะ
เออ อัน
ประชาชนต้องการเจ้านะ
ตัวเอกตัวเอก
บัดนี้ไป ฮะ
ตัวเอกเป็นตัวเอก
เออเจ้าเป็นตัวเอกนะ
ไปอั่น ไปอั่นหมาคาบของเขาไปแหม
เออ
ว่าสิว่าแม่ใหญ่ลัดหมาให้แหน่ว่าสิว่าจั่งซี้แหมหมาลัดหมาให้แหน่ <laughs> มึงบอกหมาไก่หมาตัวไปลัดให้ <laughs> กูไปไล่ให้มึงก็อันว่ากูเป็นหมาตัวบัด <laughs> บ่ละหัวนี่บัดนี้
เออ
สนุกยามใดก็ได้หัวนั่นล่ะ
เออนั่นล่ะยังว่า
มีแต่อั่นอิหยังแหน่บ่เว้าไป
คนต้องการเจ้าเนาะต่อไปนี้เจ้าสิได้แสดง เจ้าสิได้แสดงให้ข้อยตลอดเด้
อ้าว
เออ
<laughs> ว่างบ่ล่ะ
ว่างบ่ว่างข้อยสิมาหาเจ้าเองข้อยไปเจ้าไปหา
นะ จ้า
เพราะว่าข้อยสิขอเบอร์โทรเจ้าแล้วข้อยเมื่อใดข้อยว่างข้อยสิออกมาพี่เลย
จ้า
เออ เพราะว่าข้อยก็ต้องการเจ้านะ
อา
อืม
โอ้โทรศัพท์รุ่นใดน้อบาดนี้
รุ่นสมัยเก่านี่ล่ะ
เออซุปเอา
แต่เบอร์ยายไล
เอาหา
เออนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
082
เดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์แปดสอง
จ้า 8 505
แปดห้าศูนย์ห้า
จ้า แล้วก็